สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะทุกท่านผู้ติดตามลูกคุณหนู UK นะคะท่านผู้ชมค่ะ เทปนี้เนี่ยฉันจะมาเตือนนะคะสำหรับคนไทยทุกท่านที่อาศัยอยู่ในสหราชอาณาจักรนะคะ ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่สแกมเมอร์ออกอาละวาดเยอะนะคะ เหล่าบรรดาแฮกเกอร์ต่างๆ ที่สามารถเจาะลึกล้วงข้อมูลของคุณ โดยการทำลิงก์ปลอมนะคะ ส่งเว็บปลอมเข้ามายังโทรศัพท์เครื่องเดียวของคุณนะคะ เพื่อให้คุณกรอกบัญชีท่านผู้ชมนะคะ จากที่ดิฉันนะคะได้อ่านข่าวเมื่อไม่กี่วันก่อนของ BBC แล้วก็หลายสำนักพิมพ์ หลายสำนักข่าวด้วยกันทางโซเชียลมีเดียเนี่ยนะคะ ก็ได้เตือนเกี่ยวกับเรื่องของกรณีที่มีคนอังกฤษนะคะโดนสแกมเมอร์นะคะแอบอ้างว่าเป็น Royal Mail นะคะว่าของเนี่ยคุณพลาดนะคะการรับของจาก Royal Mail ซึ่งบางคนบางท่านเนี่ยการสั่งของออนไลน์ถือว่าเป็นเรื่องปกติในช่วงโควิดแบบนี้นะคะ แต่เนื่องด้วยว่าตัวดิฉันเองนะคะ ซึ่งได้รับข้อความมาเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้สั่งของอะไรไปช่วงนี้นะคะ ก็เลยรู้ว่าโอ๊ยตายแล้วกูโดนแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็เลยจะมาเตือนท่านผู้ชมนะคะให้คุณระวังถ้าเกิดว่าคุณเจอในกรณีแบบนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะนี่เดี๋ยวฉันจะให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ มันจะส่งข้อความมาแนวว่า "We were unable to deliver a packet today. Please visit บาบาบา https นะคะแล้วก็ นะคะ slash slash royalmail.confirmdelivery.com นะคะท่านผู้ชมนี่ อันนี้เนี่ยพอคุณคลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะคะ มันก็จะไปอีกเพจหนึ่งพอมันไปอีกเพจหนึ่งอะนะคะท่านผู้ชมค่ะทีนี้เราก็ต้องดูว่าเพจมันเนี่ยเป็นยังไง royalmail.co.uk นะคะ หรือว่า royalmail. อะไร บางทีเนี่ยคำว่า L เนี่ย royal เนี่ยมันจะใช้คำว่า I แล้ว copy เพจทุกอย่างเหมือนกับเพจเว็บไซต์ของ Royal Mail หมดค่ะท่านผู้ชมค่ะนะคะ Royal Mail หรือว่าเป็นไปรษณีย์ของที่นี่นะคะท่านผู้ชมนะนั่นแหละ แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นคุณจะต้องดูด้วย Royal Mail เนี่ยมันจะต้องเป็น royalmail.com เท่านั้นไม่ใช่ royalmail.co.uk หรือว่า อะไรต่างๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะท่านผู้ชมกระบวนการนะคะแฮกของมันคือเมื่อคุณเข้าไปปุ๊บกดตามลิงก์ที่มันส่งมาให้แชมเนี่ยท่านผู้ชมนะคะกดไปปุ๊บคุณเข้าไปปั๊บมันก็จะให้คุณกรอกข้อมูลนะคะ ส่วนตัวของคุณแล้วทีนี้ก็จะมาถึงช่วงของการกรอกที่คุณจะต้องจ่ายฟงจ่าย fee นู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปอะนะคะท่านผู้ชม ซึ่งบางท่านเนี่ยถ้าคุณเป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าเป็นคนช็อปของออนไลน์เนี่ยคุณอาจจะไม่รู้คุณคิดว่าเฮ้ยของมาจากต่างประเทศนะคะ บางคนสั่งของจากประเทศไหนนะคะ ในยุโรปหรือว่าจากประเทศไหนก็ได้สมมติว่าถ้ามันมีการต้องจ่ายค่า fee เพิ่ม สมมุติว่าถ้าสั่งของมาจากอเมริกาอย่างเนี้ยเออมันมี tax ใช่ไหมล่ะคะท่านผู้ชมทีนี้เนี่ยบางคนก็คิดว่าเอออาจจะเป็น tax ที่จะต้องจ่ายก็ได้นู่นนี่นั่นก็ได้แต่นะคะเมื่อคุณเข้าไป อีสแกมเมอร์มันไอเนี้ยปุ๊บเนี่ย คุณให้บัญชีคุณแค่นั้นแหละค่ะ มันดูดเงินจากบัญชีคุณเกลี้ยงเลยนะคะ บางคนมีแสนดูดแสน มีล้านดูดล้าน มี10ล้านแม่งดูด10ล้านเลยค่ะท่านผู้ชมนะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาเลยออกเว็บไซต์ออก มาเตือนท่านผู้ชมนะคะ แม้กระทั่งเว็บของ Royal Mail เองค่ะท่านผู้ชมค่ะ ยังมีเตือนเลยในกรณีให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าสแกมเมอร์เนี่ยมันใช้คำว่าอะไรบ้างนะคะ ประโยคอะไรบ้างในการนะคะ scam คุณท่านผู้ชมนี่นะคะ เดี๋ยวฉันจะให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมนี่นี่นี่ให้ดูนะคะ มันมีหลายอย่างเลยให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะนี่ typical online scam นะคะ to look out for นะ มีอีเมลนะคะ มี Facebook นะคะ แล้วก็มี text scam นะคะ currently in use นะคะ พวกนี้เนี่ยมันจะฉลาด มันจะพัฒนาเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ในการ scam แต่ว่าบางท่านอาจจะงงว่าเฮ้ยเราเขามีวิธีป้องกันอะไรได้หรือเปล่า พวกนี้อย่างที่บอกอะนะคะ พวกแฮกเกอร์พวกอะไรเนี่ย มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นสิ่งที่เขาสามารถทำได้ก็คือการเตือนนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นแต่ถ้าเกิดว่าเงินในบัญชี คุณโดนดูดไปก็ให้ติดต่อธนาคารของคุณโดยตรง แบงก์ของคุณโดยตรงเพื่อไล่เบี้ยเงินนะคะ แต่ว่าที่นี่เนี่ยถ้าเกิดว่าเงินดูดไปเพราะอะไรแบบนี้นะ คุณสามารถที่จะ จัดการนะคะ ติดต่อแล้วเพื่อ ให้ทำเรื่องเอาเงินคืนกลับได้นะคะ จากธนาคารนะคะท่านผู้ชมค่ะ เนี่ยนะคะก็มีบอกว่าเรื่องของ fee อะไรที่จะต้องจ่ายนะคะ มี fee 1ปอนด์ fee ต่างๆ fee 3ปอนด์กับอีก 95 เพนนีก็มีนะคะนี่ ท่านผู้ชม เดี๋ยวฉันจะแคปแล้วให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะ ก็คือคลิปนี้แชร์ได้นะคะเพื่อนๆที่อาศัยอยู่ใน UK เพื่อเตือนคนไทยด้วยกันเองนะคะ จะได้ไม่ โดนหลอกนะคะ คือเห็นข่าวมาหลายวันแล้วแหละ แต่ว่าไม่ได้มีเวลาทำคลิป พอมาเจอส่งข้อความมานะคะ ก็เลย นึกได้ว่าเราจะต้องทำแล้ว นี่2ปอนด์99ก็มีเพื่อนๆนะคะ fee ที่จะต้องจ่าย แล้วจะเตือนอีกนิดนึงแล้วทีนี้จะบอกให้ว่าสมมติว่าถ้าคุณมี fee ที่จะต้องจ่ายจริงๆซื้อของมา Royal Mail จะไม่ส่งข้อความมาซี้ซั้วให้คุณเข้าไปกรอกข้อมูลแล้วจะต้องจ่ายเงินท่านผู้ชมฟังไว้เลยนะ Royal Mail จะไม่ส่งข้อความแบบนี้เพื่อให้คุณเข้าไปกรอกข้อมูลหลอกใส่บัญชีธนาคารของคุณ no ค่ะท่านผู้ชมค่ะ Royal Mail จะมาส่งเป็นกระดาษนะคะ เป็นกระดาษแข็งๆอะนะ เป็น card ของ Royal Mail ว่าคุณมี fee ที่จะต้องจ่าย แล้วคุณก็จะต้องเข้าไปเว็บไซต์ของ Royal Mail จริงๆค่ะท่านผู้ชมนะคะ ไม่มีการส่งเทคใดๆนะคะ มันไม่ใช่แบบว่าบอกว่า Delivery กี่โมง อะไรก็แล้วแต่ถ้ามีการ text แล้วก็มีการบอกให้คุณต้องไปจ่ายค่า fee ตามลิงก์นะคะ คิดไปเลยว่าไม่ใช่นะคะสแกมเมอร์ชัดๆแฮกเกอร์ชัดๆแฮกเกอร์จริงๆค่ะท่านผู้ชมค่ะนะคะอัปรีจันไรมีทั่วไปบนโลกใบนี้ค่ะท่านผู้ชมนะคะ จริงๆ วันนั้นเนี่ยเราเตือนคนไทยในไทยไปแล้วนะคะ คนไทยในต่างประเทศ เรื่องเกี่ยวกับสแกมเมอร์ที่เป็นหลอกเรื่องความรักอะไรแบบเนี้ยนะ มันมาได้ในทุกรูปแบบค่ะท่านผู้ชมค่ะสแกมเมอร์ไม่ใช่แค่ว่าคนไทยเท่านั้นที่โดนหลอกฝรั่งก็โดนหลอกค่ะ อย่างข่าวที่ฉันได้อ่านนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวฉันจะหาข่าวอีกนี่ Royal Mail Scam นะคะ นี่ How it work ก็จะบอกว่ามีที่คุณต้องจ่ายนะคะ เท่าไหร่อะไรยังไงเหมือนที่ฉันได้อ่านให้เพื่อนๆได้ดูกันไป นะคะที่แล้วนี่ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เจอแบบนี้นะคะ คุณสามารถแจ้งไปได้นะคะที่ Police Scotland นะคะ แล้วก็ Action for นะคะ นี่แล้วก็มีหมายเลข number นะคะท่านผู้ชมที่คุณสามารถติดต่อไปได้สำหรับ Helpline นะคะ ถ้าคุณเจอกับ scam นะคะ Royal Mail นี่ เดี๋ยวจะหาก่อนว่าโดนไปเท่าไหร่ใครที่โดน Royal Mail ไปเนี่ย นี่ข่าวออกกันคลึกโครมโครมโครมนะคะ Royal Mail Share Urgent Scam Warning for Customer นะคะ Full list of fake text and email ข่าวออกเมื่อวันก่อนนี้เอง 30 นะคะ 30 มีนาคมเมื่อไม่กี่วันวันสองวันที่แล้วนี้เองเพื่อนๆ มันร้ายกาจมากค่ะ จริงๆแล้วอ่ะคงไม่ใช่แค่ใน อินเทอร์เน็ตหรอกเพื่อนๆค่ะ ไม่ใช่แค่ใน UK เท่านั้นนะ ฉันเชื่อว่าที่อื่นๆทุกท่านต้องระวังนะคะให้ดี แล้วนี่ผู้หญิงคนนี้โดนนะคะไป 8,000 ปอนด์ค่ะ Royal Mail Scam Text นะคะ I lost £8,000 and my bank won't refund me โอ้แม่เจ้าธนาคารไม่ให้คืนค่ะ เธอบอกนะคะ 8,000 ปอนด์เอา 40 ประมาณ 40 คูณไป 4832 300,000 กว่าบาทค่ะท่านผู้ชมนะคะ อย่างต่ำนี่ผู้หญิงคนนี้โดนไปค่ะท่านผู้ชมนะคะท่านผู้ชมค่ะจากเว็บไซต์นี้เลยค่ะ This is Money นะคะ thisismoney.co.uk ซึ่งได้พูดถึงเรื่องของกรณีนี้นะคะ Royal Mail Scam นะคะ เขาบอกว่าเป็นการใช้ cheap Chinese technology นะคะ หมายความว่าใช้ระบบของจีนนะคะ จีนแดงเนี่ยราคาถูกอะนะคะ ในการ con คนเพื่อนะคะขโมยข้อมูล ขโมยเงินจากบัญชีนะ แล้วเขาบอกว่าท่านผู้ชมขานี่ ปีหนึ่งอะนะคะ ใน UK เนี่ยนะ คนสูญเงินไปเท่าไหร่ท่านผู้ชม 479 ล้านปอนด์ค่ะ เป็นเงินนะคะที่โดนขโมยไปนะคะ ที่โดนแฮ็กไป ชั่วช้าสารเลวมากนะคะ อย่างว่าอีพวกสแกมเมอร์เนี่ยนะ นี่ โอ้แม่เจ้า นี่ ผู้เชี่ยวชาญนะคะ inews.co.uk เขาบอกว่า what to do if you are not sure นะคะ if a call is genuine นะ ถ้ามีโทรศัพท์โทรมาหาคุณ ถ้าคุณไม่แน่ใจว่าเป็นจริงหรือปลอมนะคะ ก็ให้คุณวางสายเลยค่ะนะคะสำหรับท่านผู้ที่เป็นผู้สูงวัยนะคะ ก็คือไม่ต้องไปเสวนาอะไรเลยนะคะ ธนาคารหรือว่าใด ๆ ก็แล้วแต่จะไม่โทรศัพท์มาแบบนี้นะคะ เขาจะส่งมาเป็นจดหมายอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเรื่องซีเรียสที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินนะคะ ทุกๆอย่างที่นี่จะส่งเป็นจดหมายนะคะ เป็นลายลักษณ์อักษรมาให้คุณนะคะ ถ้าโทรมาแบบเนี้ยนะ คุณจะร้องเพลงให้มันฟังก็ได้ จะด่าล่อพ่อด่าพ่อล่อแม่มันก็ได้ ด่าเป็นภาษาไทยก็ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ดิฉันทำบ่อยค่ะ ดิฉันร้องเพลงให้มันฟังเลยค่ะ เพราะว่าเรารู้ไงว่ามันเป็นสแกมเมอร์แต่เราเคยนะร้องเพลงให้มันฟังสุดท้ายมันแฮงโทรศัพท์เลยเลยนะท่านผู้ชมมันวางโทรศัพท์เราทิ้งเลยนะ มันรู้ไงว่าเรารู้ แต่มันก็มีเบอร์ที่คุณสามารถติดต่อไปได้นะคะ if you think you have been a victim นะคะท่านผู้ชมนี่นี่หมายเลขโทรศัพท์ 03001232040 ค่ะ ท่านผู้ชมนะคะ วันนี้แค่นี้แหละนะคะ มาเตือนเพื่อนๆ คนไทยที่อาศัยอยู่ใน UK ให้ระวังให้ดีนะคะสแกมเมอร์มาได้หลายรูปแบบนะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินนะคะท่านผู้ชมนะ เกี่ยวกับเงินใด ๆ ยังไงก็แล้วแต่เช็คเช็คเช็คให้ดีก่อนที่คุณไปเชื่อตามลิงก์ตามอะไร เปิดคอมพิวเตอร์ กด Google มีอยู่ในมือ อย่าให้เขาหลอกลวงเราได้นะคะ อีพวกสแกมเมอร์มันไม่ได้คิดอะไร มันก็คิดว่านั่นคืองานมัน ดังนั้นเนี่ย เราจะทำยังไงให้เราไม่โดนหลอก เราก็ต้อง search ค่ะ หาข้อมูลค่ะนะคะขนาดฝรั่งยังโดนเลยเพื่อนๆ วันนี้แค่นี้แหละ โชคดีแล้วก็สวัสดีค่ะ แชร์ได้ค่ะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ เตือนเตือนเพื่อนๆ คนไทยด้วยกัน บ๊ายบาย